ค่ะนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูนะคะขั้นตอนการทำนะคะ กว่าจะเสร็จสมบูรณ์ในแต่ละคันนะคะ ต้องทำอะไรกันบ้างนะคะอย่างคันนี้เลยนะคะเราก็ต้องยกเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ออกนะคะ เพื่อที่ทำแท่นเครื่องนะคะ วางเครื่องคูโบต้านะคะพอเสร็จปุ๊บก็จะมาเช็คเบรกช่วงล่างนะคะ เช็คเบรกช่วงล่างให้เรียบร้อยนะคะ และก็จะเป็นการตกแต่งสีสันในขั้นตอนต่อไปนะคะในส่วนของตรงนี้ก็ ซื้อเหล็กมาเพื่อทำคอกใหม่นะคะคอกที่ไม้ตัวไหนมันผุนะคะ เราก็จะแกะออก
ถามหามึงใหญ่ไทรงามอ่ะ
นะคะ แล้วก็ตั้งโครงหลังคาใหม่นะคะ ตกแต่งให้มันดูดีในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็วางเครื่องคูโบต้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นทำสีนะคะ ทดลองเครื่องอะไรให้เรียบร้อย แต่ลูกค้าซื้อแต่โครงนะตัวนี้ค่ะ เราเทสระบบให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมจัดส่งแล้วสวยๆเลยนะคะ นี่คือขั้นตอนการทำงานของร้านเรานะคะ ท่านใดสนใจก็สั่งจองกันมาได้เลยนะคะ สั่งทำตามชอบได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะมีหลากหลายคันให้เลือกนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นไว้เลยนะคะ โทรมาขอชมได้นะคะ โทรหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลย สวัสดีค่ะ